สวัสดีครับสวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้นะครับก็เป็นมื้อที่สอง ที่สามแล้วนะครับสำหรับเฮ็ดประตูหน้าสวนเฮานะครับ แล้วก็ เอาหินมาเทน้ำนะครับผมแต่ก็ทันได้ปรับดีปานใดนะครับ หินก็ คิวละ600นะครับรอบๆบ้านเนี่ยนะพี่น้องเอามา2คิว นะครับกันน้ำเซาะกันน้ำหยังนะครับกันเวลาหน้าฝนนะครับเข้าออกง่ายๆ นะครับถ้ามีเงินเทคอนกรีตนะครับ เอาแบบง่ายๆไปก่อนนะครับที่นี่ก็ เอาประตูละไปก่อนนะครับ บรรยากาศ ไฟฟ้าบ่มีเลยพี่น้องใส่เครื่องปั่นเอา นะครับ สำหรับงานสวนนะพี่น้องถ้า FC ท่านใด อยากไปแต่งเติมต่อเติมพวกประตูพวก ศาลาศาลงศาลาหรือว่าต่อเติมบ้านนะครับเฮ็ดเทิบเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับ กะนะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งผลงานก็ได้นะครับสอบถามหรือว่าติดต่อมาก็ได้นะครับ นี่บรรยากาศ นะครับ งานสวนนะครับเฮ็ดประตูจังซี่ล่ะ แล้วแต่พี่น้องออกแบบมาเลยก็ได้นะครับ แล้วก็สิพ่นสีแล้วสิมาเบิ่งบัด พ่นสีอีกรอบนะครับผม นี่ก็เทปูนเมื่อวานนะครับ เทปูนใส่ล้อ 3 ล้อนะครับผม หัวท้ายกลางนะครับ ใส่สีดำนะครับปฏิพ่นสีดำ ข้างเทิงก็ซื้อหลอดไฟมาแล้วนะครับผม เป็นไฟจานบินนะครับ นี่เสาก็จะเป็นสีดำนะครับตัวนี้ เสาไฟนะครับหน้าสวน ในลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับเสา2 นิ้วนะครับตัวนี้ จานบินนะครับจานบินโซลาร์เซลล์นะครับผมมาใส่ นี่ก็หนา เอาหินทั้งสี่เลยนะครับ ประตู เป็นล้อเลื่อนนะครับ8 เมตรนะครับตัวนี้ กำลังใส่ล้ออยู่พี่น้อง เอาให้มันเที่ยงๆนะ ใส่เกียร์ อันนี้ก็ท่านได้พ่นอันนี้ก็คือกันนะครับเสา เป็นจานบินซ้ายขวานะครับ เห็ดอยู่นาเลยเด้พี่น้องใส่เครื่องปั่นไฟเอานะครับ นี่แหละพี่น้องเอาไปเป็นแบบอย่างก็ได้นะครับสำหรับเขาต้นทุนบ่หลายนะครับ เทปูน ลัดแล้วก็เอาหินเทตามหลังอีก ข้างล่างเป็นดินทรายนะครับดินทรายแห่งถือกน้ำมันแห่งแกบดีเลยพี่น้องแล้วก็บ่เละพร้อมนะครับ ถ้าเป็นดินเหนียวบ่แนะนำนะครับเพราะว่าหนึ่งหน้าฝนมันสิเข้ายากนะครับลำบากแต่เป็นดินทรายมันสิแกบดีนะครับ ประตูหน้าสวนในที่สุดนะครับ ก็จะ สำเร็จนะครับ ตัวนี้ก็สิก่อบล็อกนะครับ ก่อบล็อกขึ้นข้างๆสัก4-5 ก้อนนะครับ 4-5 สั้นนะครับทั้งสองฝั่งนั่นแหละก่อบล็อกขึ้นนะครับนี่เตรียมบล็อกไว้แล้ว บริเวณน่ะเราเป็นลวดหนามนะครับ ระดับก็คือ ระดับตรงนี้นะครับก็ไต่จับระดับน้ำมาจากหน้าบ้านเลยนะครับให้มันสูงส่ำหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ ระดับหน้าบ้านเลยนะครับ หม่องรถจอดอยู่พู้นนะครับ อันนี้ก็เป็นหินนะครับ คิวละ600แล้วที่เลื่อนให้เบิ่งนะครับเด้อ นั่นล่ะ เดี๋ยวพ่นสีพ่นหยังแล้วเดี๋ยวสิพาให้เบิ่งพี่น้องเอาเบิ่ง หน้าประตูใส่โทนสีดำนะครับ บ่ทันได้แล้วดีพี่น้อง อันนี้ก็สิก่อบล็อกคือกันนะครับ ก่อบล็อก ก่อบล็อก แต่ว่าถ้าเสร็จมันก็สิสวยงาม เดี๋ยวสิถ่ายตอนแล้วให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ อีก แล้วก็ตอนมีไฟพร้อมนะครับ เสาที่เป็นสีดำนะครับ เสาสีดำ จานบินพร้อมนะครับ แสงสว่างหน้าสวนนะครับผม นะครับ สำหรับนะครับ เราพี่น้องนะครับ อ้ายพี่อยู่หมู่บ้านเดียวกันเนี่ยพี่น้อง ครับ ผู้ใดอยากนะครับ ให้ไปต่อเติมสวน ต่อเทิบนะครับ มีแต่อ้ายพี่มาต่อเติมผมเบิดเลยนะครับ ลวดฝังลวดนงลวดหนามจังซี่แหละครับ เฮ็ดเป็นรายวันก็ได้ หรือที่เหมาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่นะครับ นะครับ รัศมีบ่ไกลหลายก็อาจจะรับเฮ็ดอยู่นะครับเด้อ ถ้าพี่น้องอยากให้ไปต่อเติมก็ได้นะครับ ตั้งสิเฮ็ดศาลากลางนงกลางน้ำ หรือว่าสิไปต่อเทิบ สมมุติเฮาเฮ็ดกระท่อมแล้ว เฮาอยากได้เทิบ อยากต่อไปอีก อยากเทปูน อยากเฮ็ดเสริมนะครับ กะนะครับ อ้ายลาวก็รับเฮ็ดอยู่นะครับผม หน้ามันกับกู้มันซอยกันนะครับผม หน้าเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดซอยกันนะครับ ตั้งแต่เฮ็ดพวกท้ายไอ้ เอิ้นนั่นก็พวกระเบียงจังซี้พี่น้อง ก็รับเฮ็ดเบิดนะครับ ระเบียงในน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อ้ายลาวก็เฮ็ด รับเฮ็ดอยู่นะครับ พวกระบงระเบียงนี่ละ อยากได้แบบใดนะครับผม คือว่าง่าย เป็นงานสวนนะครับ ต่อเทิบต่อหยังจังซี้ล่ะครับ ได้เบิดแล้วครับ เพราะว่ามันก็ต้องมีต่อเติมเรื่อยๆอยู่แล้วครับ พวกงานสวนเฮาก็ต้องมีช่างที่รู้ใจแล้วก็บอกได้จังซี้นะครับผม เฮาออกแบบมาเลยก็ได้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ใส่เครื่องปั่นไฟนะครับ ถ้าผู้ใดมีไฟฟ้าแฮ่งดีนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาติดตามเบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวสิเลื่อนให้เบิ่งนะครับ แล้วก็เบิ่งตอนพ่นสีพร้อมนะครับผม เดี๋ยวเขาติดตามเบิ่งกันนะครับ กำลังเฮ็ดประตูอยู่ดีๆนะครับ ฝนก็ตกมาพอดีเลยนะครับ ชุ่มฉ่ำนะครับ ได้เวลาปลูกมะละกอนะครับ
เพิ่นหูเพิ่นตานี่เลยมันคือจะเป็น
อยู่ไหนเลย
พวกว่าหลวงปู่นุ่งไร้ขาด
ไว้กับผมเอามือนั่นเด้เรื่องเด้
เนี่ย
อีกแล้วนะครับพี่น้อง ฝนตก กำลังเห็ดก็ตกมาพอดีนะครับ โอ้สุดยอดนะครับ ได้การเลยพี่น้องบัดนี้นะครับค่อยๆเฮ็ดพัฒนาไปเรื่อยนะครับ สวนเกษตรบ่ต้องเฮ็ดทีเดียวดอกเฮ็ดไปเรื่อยๆคือผม นะครับ บ่ทันได้มีเวลาไปเอาต้นไม้อยู่พี่น้องแล้วพี่น้องค่อยติดตามเบิ่งก็ได้นะครับ นะครับฝนตก แล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดแล้วนะครับ เบานะครับ พยายามอย่าเอา เหล็กหนาพี่น้อง เอาเหล็กหนามันหนักนะครับ ถ้าเอาเหล็กหนามันหนักโพดนะครับพี่น้องเด้อ พยายามเอา มิ้น2ก็ได้นะครับมิ้น2ทุกอย่างมิ้น2เบิดมันจังสิเบานะครับ เอามิ้น2เปียกอีกแล้ว มันลอยทั้งไหนก็ เนี่ย ที่นี่ดิ เดี๋ยว บ่ยาก มันลอยผูกไว้เนาะ มันลอยหนีไปเด้
นี่มองนี่
เห็นอยู่ว่าหั่นนี่ เอาไปแล่นไปน้องสันแล่น
มันออกล่างเลย นี่ห้อน มันยังไม่ได้เชื่อมมาดอกแต่มันตะกัดต่อตีเชื่อมมา
โอ้แสดงว่ามันบุบลง
มันบุบมองที่ว่ามันตัดต่อตัวนั้น
นั่นเสียทุนมันดันเล่นว้าว
อะไรวะ ไม่ใช่หรอ หลังจากฝนตกนะครับผมห้องกะนะครับหยุดไปคราวหนึ่ง นะครับเรากะมาทำการนะครับผม จับนะครับนี่ครับก็บอก พี่น้อง แล้วอันนี้ที่ฉาบนะครับกำลังจับฉาบอยู่ ฉาบพร้อมอันพ่นสีนะครับผม พ่นสีดำนะพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ เป็นสีดำนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่เป็นหัวลวดหนามนี่แหละพี่น้องเอาบ้านๆเขาแหละ เป็นไม้จิกนะครับผม กะ2 ปีหรือ3 ปีแล้วพี่น้อง ไม้จิกนะครับ ตัวนี้ พ่นสี8 เมตรนะครับผม เบาเอาเหล็กเบานะครับ เอามิ้น2นะพี่น้อง ไฟบ่พอดิ มันบ่ค่อยออก
เออ
มันสิแล้วบ่ล่ะ
กันตักล้มใหญ่นี่เครื่องของลูกพี่นี่เขาเดียวเดียว ตามการไว้ทำนี่นะ
มันพ่นเอาพ่นเอาเล่นบ่
เออ มันแห้งเนาะ มันไม่กระดุดหรอกนอกจากมันตัน
ข้างหน้าก็ นะครับจับฉาก เสาใส่เสา ไฟก็ซื้อมาแล้วนะครับผมหลอดละ เท่าไหร่900กว่าบาท ซื้ออยู่ช่องจอมนะครับพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จับฉากคือกันนะครับ กว้างเติบพี่น้อง ก็ได้ถอนแล้วก็ได้ถอนแล้วเจ้าเอ้ย มือนกับฉาบ ก็น่าจะแล้วอยู่นะครับผม อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละ นะครับ บ่ตัดอีกแล้ว
พ่นเขาตัดเอาพ่นเลย
สีดำนะครับเด้อ ถ้าพ่นอยู่ในบ้านเขาเดียวแหละ เป็นสีดำ นี่ครับบริเวณข้างในเขานะครับ สำหรับผู้ใดอยากนะครับต่อเติม เฮ็ดประตูเฮ็ดต่อเติมเทิบต่างๆนะครับในหัวในสวนเฮา งานบ้านสวนนะครับ งานบ้านสวนพวกต่อชายคาเฮ็ด นี่แหละครับพวกเฮ็ดซานในนงในน้ำก็ทำในน้ำนะครับก็ นะครับก็ลองศึกษาเบิ่งนะครับพี่น้องแล้วก็ ถ้าบ่ไกลปานใดถ้าช่างหายากจังซี่ก็ นะครับโทรสอบถามกันได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับ หมวดทางคนนี่แหละบ้านเดียวกันนะครับผมได้พี่เพิ่น บ้านเดียวกันมาเฮ็ดนะครับซอยค่าแรงก็บ่แพงดอกพี่น้อง นะครับ อาศัยกันนะครับเฮ็ดบ้านเฮ็ดงานซอยกัน ออกจากถนนจังซี่ได้ไหม จังติดต่อสอบถามมาก็ได้นะครับถ้าอยู่แถวๆขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์จังซี่ ชัยภูมิจังซี่พี่น้องเพราะว่าสวนเกษตรก็ ต้องมีสิ่งปลูกสร้างเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งปลูกสร้างมันก็ต้องมีทีนี้เราก็ต้องมีช่างนะครับ ถ้าช่างนำหมู่บ้านเราบ่พอบ่หายากเราก็ลองสอบถามเพิ่นเบิ่งเอาก็ได้นะครับก็หาเพิ่นไปถ้าบ่ไปก็แล้วไปนะครับผม เป็นงานต่อเติมอันนี้ก็ทั้งหัวบ้านนะครับ นี่แหละ โอเคพี่น้องเนาะจังไปพ้อกันนะครับคลิปหน้านะครับ